ครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพตอนที่สามร้อยแปดผลทารกวิญญาณ <coughs> ปะเป็นไปได้ยังไง เจ้าหุ่นเชิดวิญญาณนี้สามารถรวมพลังจนแปลเปลี่ยนเป็นยอดเซียนยุทธเลยสินะ นี่มันออกจะรับมือยากเลยนั่นนั่น ถ้าแบบนี้ก็เข้าไปไม่ได้เลยสิ เว้นเสียแต่ว่าจะมีพลังที่แข็งแกร่งเหนือกว่า นั้นมากพอถึงจะไปได้แต่ว่าคนอื่นๆก็จะ ในเวลานี้คงมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะกล้าเข้าไป ข้าไปเอง พี่หวงซวน เสี่ยวเอี้ยน ฮึฮึ ของพวกนี้ทั้งหมดจะต้องตกเป็นของข้า น่าสนใจนะเพียงแต่ถ้าหากคิดอยากจะได้ก็คงต้องผ่านข้าไปก่อนแล้วล่ะ พระเอกก็แยก เรียกหุ่นเชิดของมันออกมานะครับ ฮึ หุ่นเชิดชนิดเดียวกัน ดูท่าเจ้าคงสนใจเจ้าพวกนั้นไม่เบาเลยสินะ ชุง หุ่นเชิดวิญญาณ มันคิดจะเอาหุ่นเชิดวิญญาณพวกนี้ไปขัดขวาง มันเร็วอย่าให้มันได้ไปเด็ดขาด นี่นี่ คิดจะสร้างปัญหาแบบนั้นถามพวกเราก่อนหรือยัง อย่าบอกนะ จะยึดครองพวกนั้นเจ้าเด็กนี่บ้าไปแล้ว ฝันไปเถอะหุ่นเชิดโบราณพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีจิตวิญญาณอยู่ในตัวหุ่นเชิด อย่าคิดว่า จะง่ายต่อการชุบมือเปิบ แบบนั้น รอดูมันพ่ายแพ้กันดีกว่า หุ่นเชิดวิญญาณมารปฐพีล้วนแล้ว แต่มีความสามารถที่แข็งแกร่งและพัฒนากลายเป็นหุ่นเชิดระดับมารสวรรค์ถ้าหากข้าเพิ่มตีหม้อจื้อเข้าไป โอกาสที่จะพัฒนาเป็นระดับสูงกว่านั้นก็มีมากยิ่งขึ้นหวังว่าจะสำเร็จนะ จึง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  เอ๊ะเอ๊ะยากยากจังเลยแฮะ หุ่นเชิดยอมสงบแล้วนะครับ อะไรกัน ทำไมมันง่ายจังฟ้าเล่นอยู่ตลกหรือไง สำเร็จแล้ว เหรอเนี่ย โฮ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  หุ่นเชิดพวกนี้ไม่มีตราประทับวิญญาณอยู่ด้วยหรือนี่สวรรค์เข้าข้างข้าแล้ว <coughs> เป็นไปได้หรือเปล่าที่ผู้ปกครองสร้างปรักหักพังโบราณจะเป็นกึ่งเทพยุทธ แต่ทำไมระดับนั้นมันกลับได้ทิ้งผนึกไว้ ในพวกหุ่นเชิดวิญญาณกันนะ มาถูกเจ้าเด็กนี่แย่งชิงไปบัดซบสิ้นดีเอือ มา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 ทุกคน นับจากนี้ช่วยเหลือกันเข้าไว้หลังจากนี้พวกเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เจ้าน่ารำคาญนั่น ช่างเถอะ แค่หุ่นเชิดไม่กี่ตัวไม่ต้องรับรีบร้อนไป ยังไงซะรอบนี้ ใช่ว่ามันจะชนะเสมอไปหลังจากนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแล้ว ประตูเปิดแล้วอะ มีขายพื้นที่เยอะมากนี่มันหมายความว่ายังไงกัน ขายพื้นที่พวกนี้มันเป็นเส้นทางสู่อีกที่หนึ่งสินะ <coughs> นี่ก็นับว่าดีเลยไม่ใช่หรอ กับการที่ไม่อาจเชื่อใจใครได้ในระหว่างเดินทาง แต่จะมีแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นที่จะ ได้โชควาสนาไปคงมีแต่ต้องรอดูแล้วสิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจริงๆ ใครที่มันกล้าตามเส้นทางของข้ามาก็อย่ามาโทษที่ข้านั้นไร้ความปราณีก็แล้วกัน ชวิง ก็ดีแก้ปัญหาได้ง่ายเหมือนกัน ข้าจะไปทางด้านนี้ โชคก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่ง การแข่งแบบนี้เหมือนกันล่ะนะ <coughs> ทุกคนไปกันหมดแล้วแฮะ งั้นพวกเราเองก็ไปบ้างดีไหม ถึงเวลาแล้วสินะ งั้นข้าจะเป็นฝ่ายดูให้เอง หืม ทางนั้นกัน เจ้าคงได้กลิ่นพวกโอสถชั้นเลิศสินะ จือเหยียน เจ้าช่างเหมาะกับเป็นนักล่าสมบัติตัวน้อยจริงๆแน่นอนข้าไม่ได้ดมกลิ่นเอาเสียหน่อย ข้าแค่เลือกไปตามสัญชาตญาณเท่านั้นเองนะ อะไรนะนี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ จาก วาก ตึงตึงตึง ว้าวนี่มันที่นี่ สวรรค์ชัดๆที่นี่บันเป็นโอ เป็นต้นโอสถทั้งนั้นเลยนี่หว่า หากเทียบกับตีนเขามือโอสถที่ข้ามีแทบจะไร้ค่าไปด้วยซ้ำ เป็นไงสัญชาตญาณข้าไม่ผิดเสียหน่อย สถานที่นี้มันสุดยอดไปเลย ดีจังเลยมีความสุขจัง นี่นี่ทำภารกิจให้เสร็จก่อนสิผลทารกวิญญาณนั่นอยู่ไหนกัน อืมไปทางนั้น ทำไมข้ารู้สึกว่าครั้งนี้เจ้างงๆยังไงไม่รู้เลยแฮะ แปลกจังที่นี่มีแม้แต่ไม่มีแม้แต่นกหรือแมลงเลย ทำไมถึงได้มีแต่โอสถทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีอสูรพวกพิทักษ์ เลยสักตัวหรือไง แปลกมากมีบางอย่างผิดปกติแล้วสิ นี่จือเหยียนรอก่อน จือเหยียน เสี่ยวอี้เซียน ผู้อาวุโสเทียนหัว เป็นอะไรกันล่ะนั่น ใครน่ะออกมานะ เจ้าเอาสายข้าไปไว้ที่ไหน หรือว่านี่จะเป็นผลทารกวิญญาณ เคียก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  คนไม่ดีจะมาจับตัวพวกเราไปคนไม่ดี นี่มันเยอะ <laughs> จัดการคนไม่ดี นี่มันเยอะเกินไปแล้ว โหผลทารกเต็มไปหมดนะครับ ตอนที่สามร้อยเก้าภาพลวงตาของทารก ทำไมผลทารกวิญญาณถึงได้เยอะขนาดนี้ หืมไม่ถูกสิ ฮึ คิดจะหลอกข้างั้นหรือ ใช้มังกรบินไปนะครับจัดการ ว้าว อย่างนั้นแหละอย่างนั้น ของจริงมันมีเพียงแค่ผลเดียวเท่านั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอตัวแล้ว คิดจะหนีไปไหนกัน มุดดิน ฮึมุดดินงั้นเหรอ เผานะครับเผาอี ขอจับเจ้าหน่อยเถอะ มับ เปลวเพลิงใจชดช่วงมันกำลังเตือนข้า หรือว่ามันจะ ฮิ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  ฮ่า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  ขอขยายหน่อยครับ ข้าเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเมื่อครู่ ข้ายังจับเจ้าผลทารกวิญญาณอยู่เลยนี่ ตั้งแต่ตอนไหนกันที่เข้ามายังโลกแห่งนี้หรือว่านี่มันจะเป็นโลกภาพลวงตา แม้แต่ระดับยอดเซียนยุทธก็ยังถูกหลอกเอาได้นี่น่ะหรือ พลังของผลทารกวิญญาณเหตุใดมันถึงได้ทรงพลังเช่นนี้ อะ โหส่งเสียงสวยมาก ทุกคน ฮะฮ่าฮ่าฮ่า อันตรายอย่าเข้าไป ฝึบ ผลทารกวิญญาณของข้า ข้าบอกพวกเจ้าตื่นกันเสียที เสี่ยวเอี้ยนเกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครมันทุบตีข้า เมื่อครู่ข้าเพิ่งจะจับผลทารกวิญญาณได้แล้วแท้ๆเชียว พวกเราทุกคนก่อนหน้านี้ตกเข้าไปอยู่ในภาพลวงตาของผลทารกวิญญาณที่สร้างขึ้น อีกเพียงนิดเดียวทุกคนก็เกือบจะ กลายเป็นแบบนั้นแล้วล่ะ ผลไม้บ้านั่น ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ ถ้าข้าจะเข้าไป อี ช้าก่อน หากสมบัติระดับสวรรค์ปฐพีย่อมมีอสูร คอยปกป้องอยู่แน่ๆฮะ นี่มันสายพันธุ์อสูรโบราณ งูสวะ งูลายสวรรค์ ยังไม่สูญพันธุ์อีกหรือเนี่ย ฮ่า เจ้างูน้อย เจ้างูน้อยเอ๋ย นอนราบให้ข้าซะ อย่าขยับเด็ดขาด เออ ตุ่ม โดดหนีไปแล้วงู มาเร็วเข้า ข้ามี เรือข้ามฝั่งให้แล้วล่ะ สมกับเป็นสายพันธุ์อสูรโบราณเหมือนเหมือนกัน ร้ายกาจร้ายกาจจริงๆ ชึง พระเอกได้ผลผลมาแล้วนะครับ ผลทารกโบราณในที่สุด ก็ได้มันมาอยู่ในมือจนได้ ที่นี่จิตวิญญาณของท่านอาจารย์ก็จะถูกฟื้นฟูขึ้นแล้ว กันโก คือว่าเสี่ยวเอี้ยน เจ้าครามน้อยมันปกป้องผลทารกวิญญาณมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้ถูกพวกเราเอาไป เราพอจะตอบแทนอะไรให้มันได้บ้างไหม มันน่าสงสารมากเลยนะ อืม งั้นก็เอาเป็นนี่ก็แล้วกัน เม็ดยาอสูรระดับเจ็ดเป็นระดับจักรพรรดิ พร้อมด้วยหญ้า เพิ่ม เพิ่มกาย ที่มีอายุห้าร้อยปี ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนก็แล้วกันนะ อะงำ เฮ้ยดิดหางด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอก ได้ผลทารกวิญญาณมาแล้ว ต่อไปจะทำอะไรต่อดีล่ะ ทุกคนเข้ามาถึงที่นี่แล้วคงไม่อยากกลับไปมือเปล่ากันหรอก แน่นอนว่าต้องสำรวจอยู่แล้วล่ะ แฮ่แฮ่ ผู้ชายคนนี้ข้าเคยเห็นมาก่อน ก่อนหน้าที่ห้องโถงใหญ่นั้น พวกเราไปประมูล ไปประตูมิติคนละประตู แม้แต่ปลายทางการ ส่งจะแตกต่าง แต่พวกเขาควรจะไปอยู่ปลายทางเดียวกัน ด้วยเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป ไม่แน่ว่า ในภายหลังนี้เจ้าอาจจะได้เจอกับคนรู้จักเก่าๆที่คุ้นเคยก็เป็นไปได้นะ เข้าใจแล้วทุกคนระวังตัวไว้ด้วยล่ะ จื้อเหยียนเจ้าเป็นอะไรไป ทางนั้นรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเรียกข้าไป เพียงแต่ดูเหมือนมันจะสำคัญมาก เอ๊ะ เพียวหวังซวนเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ จู่ๆข้าก็รู้สึกได้ว่า มันมีการเรียกหาของสายเลือด วิหกเพลิง ก็จบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปล บาทเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ